มาลองใช้นะครับความสามารถของ Gemini ในส่วนของ ช่วยดูด้วยกล้องหลังให้เรา ซึ่งเขาจะใช้ความสามารถนี้ได้ บางคนอาจจะได้แล้ว แล้วบางคนอาจจะได้ในเร็วๆนี้ รวมถึง ดูหน้าจอของเราด้วยว่า Android ตอนนี้เป็นอย่างไร ณ ปัจจุบันข่าวเขาว่าบน Android ก่อน ผมเอาฟีเจอร์นี้ บริการหมอคอมนะครับ 1414 ได้นำไปแนะนำในกิจกรรมของทาง 1414 Plus คลายร้อนนอนชายเลโอละเห AI กันในวันที่ 24 เมษายนแล้ว แต่ว่าจะมาขอรีวิวซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ติดตามกัน เดี๋ยวลองมาเรียนรู้กันก่อน ตอนนี้ผมเปิด เครื่องหนึ่งส่องมาที่มือถือ Android อาจจะเห็นหรือไม่เห็นยังไงขออภัยด้วยนะครับ ถ่ายเองรีวิวเองเลย ผมเรียก Gemini โดยใช้ OK Google
รายการ Share Screen with Live
มาแล้วเนี่ยมีฟีเจอร์นี้เนี่ย
Open Gemini Live
แล้วผมก็มาที่
มี Add Attachment ปุ่ม
เดี๋ยวขออนุญาต
Just Message Just Message
เดี๋ยวนะครับจะ
ที่ไหนเหรอครับ เล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
ยังไม่เล่า ผมจะใช้ฟีเจอร์อื่น
ภาพรวมปุ่มไป Open Gemini Live
ผมจะเข้าไปที่ Open Gemini Live นะครับ Gemini Live 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งปึ๊บ
Gemini
พอเปิดเข้ามาแล้วนะครับ เราลองสำรวจกันดูสำหรับคนที่ได้แล้ว เดี๋ยวค่อยมาบอกว่าได้แล้วได้ยังไงเนาะ
ไม่ได้เลือกไว้ Turn on video streaming ช่องทำเครื่องหมาย
เนี่ย จากปกติที่เราก็ไลฟ์คุยสดกับเขาได้จะมี 2 เมนูขึ้นมาใหม่ก็คือ
แบตน้อยแล้ว
เนี่ย
ไม่ได้เลือกไว้ Turn on video streaming
จอโทสระ อาไม้หันอากาศ
โอ้โห
ช่องทำเครื่องหมาย
ก็คือมีฟีเจอร์
ไม่ได้เลือกไว้ Turn on video streaming ช่องทำเครื่องหมาย
Turn on Video Streaming คือเขาจะใช้กล้องหลังเป็นตาแทนเราได้เลยนะครับ ช่วยดูแล้วก็ถามแบบสดๆเลยกับอีกเมนูหนึ่ง
ไม่ได้เลือกไว้ Turn on screen sharing ช่อง ทำเครื่องหมาย
Turn on Screen Sharing นะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้ คือถ้าเราไม่ได้เลือก 2 เมนูนี้ก็เหมือนคุยตามปกติกับ Gemini Live ตกลงคุณยังอยู่ไหมครับ อยู่ไหม Gemini
อยู่ครับ
อ๋ออยู่
พร้อมแล้วที่จะสัม
อันนี้คือคุยแบบปกติ เดี๋ยวผมจะใช้เป็น
ไม่ได้เลือกไว้ Turn on video streaming ช่องทำเครื่องหมาย
Turn on Video Streaming นะครับ ผมก็ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆคนตาบอดนะครับ ผมจะเลือกที่เมนู
ไม่ได้เลือกไว้ Turn on video streaming ช่องทำเครื่องหมาย
Turn on Video Streaming นะครับผม 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง
เลือกไว้
เลือกแล้ว คราวนี้ผมยกขึ้นมาจะเห็นของที่ผมจะรีวิว
ได้เลยครับ
นี่เห็นอะไร
เปิดใช้งานฟีเจอร์วิดีโอสตรีมมิ่งแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเห็นไหมตัวเนี้ย
เดี๋ยวผม
เห็นไหมว่าผมเคาะอะไรอยู่ตัวเนี้ย มันคืออะไรครับ
ฉันเห็นกล่องไฟบล็อกเครื่องหมายคำถามจากเกมซูเปอร์มาริโอค่ะ
ถูกต้องเลยครับ
คุณเคาะ
เพื่อนๆถูกต้องเลยนะครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวเราลองพลิกอีกด้านหนึ่ง มีข้อความภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยหรือภาษาอะไรบนกล่องมั่งอ่านให้ฟังหน่อย
ได้เลยค่ะ ฉันเห็นข้อความบนกล่องนะคะ มีภาษาอังกฤษ ญี่ปุ่น เกาหลี และสเปนเลยค่ะ อยากให้ฉันช่วยอ่านภาษาไหนเป็นพิเศษไหมคะ
เอาภาษาอังกฤษดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ ภาษาอังกฤษเขียนว่า Super Mario Question Block Live ค่ะ มีอะไรให้ช่วยอ่านเพิ่มอีกไหมคะ
อ๋อประมาณนี้ อันนี้ก็คือฟีเจอร์ เดี๋ยวนะครับ
Switch to front camera ปุ่ม
เราสามารถเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าได้ด้วยนะ เห็นไหม คือตอนนี้สวิตช์เป็น to front camera ก็ได้
เลือกไว้ Turn off video
ผมก็
Switch to เลือกไว้ Turn off video streaming
ผม turn
ไม่ได้เลือกไว้
ตอนนี้ผมจะกลับมาใช้ไลฟ์สดปกติก็ turn off video streaming นะครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือ
ไม่ได้เลือกไว้ Turn on screen sharing ช่องทำเครื่องหมาย
สกรีนตอนนี้ผมตรงปะเนี่ย ถ้าไม่ตรงขออภัยนะครับ turn on screen เนี่ยครับ
ไม่ได้เลือกไว้ Turn on screen sharing ช่องทำเครื่องหมาย
Screen Sharing คือเขาจะดูหน้าจอ Android ของเราได้ ปัจจุบันยังใช้บน Android นะ ผมว่าอนาคตถ้าใช้บน iOS ได้ด้วยจะดีมากเลย 1 นิ้วแตะ2ครั้งที่ Turn on Screen
Live
เดี๋ยวนะครับปึ๊บ หลุด
Close คาน Pass คานไม่ได้เลือกไว้ Turn on screen sharing ช่องทำเครื่องหมาย
เราลอง
ไม่ได้เลือกไว้
ปึ๊บ เลือกแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
ลองใหม่อีกครั้งนะคะฉันรออยู่
ตอนนี้ผมเปิดให้คุณดูหน้าจอมือถือ Android ฉันแล้วครับ คุณช่วยอธิบายว่ามีไอคอนข้อความอะไรทั้งหมดบนหน้าจอให้ฟังอย่างละเอียดครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้ฉันเห็นหน้าจอของคุณแล้วนะคะ มีไอคอนแอปพลิเคชันอยู่หลายแอปเลยค่ะ มีทั้ง Gmail YouTube Google Maps Chrome Play Store
ฮะ เอาเหรอ ตอนนี้อยู่หน้าจอหลักเหรอ
ยกเลิกปุ่ม
เดี๋ยวนะ
Google เริ่มบันทึก
อ้าว เดี๋ยวนะครับ
Google ยกเลิก เริ่มเลย ปุ่ม
เอา
ยกเลิก เริ่มเลย
ยังไม่เห็นนี่นะ ผมยังไม่ได้เริ่ม
ใช่ค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ที่หน้าจอหลักของโทรศัพท์
เดี๋ยว
วัดมีเมฆมาก 32 องศาเซลเซียส
อ๋อ มัน
มีอะไรให้ฉันช่วยดูไหมคะ
จริงด้วย เดี๋ยวถ้าผมแอบลองเปลี่ยนหน้านะ และหน้าเนี้ยคุณเห็นไอคอนแอปอะไรบ้าง อธิบายให้ฟังหน่อย
ได้เลยค่ะ ในหน้าจอที่ 2 ของคุณ มีไอคอนแอปพลิเคชัน Google Pixel Buds Google Translate Google Home YouTube Chrome และ Google Maps ค่ะ
เออใช่
มีอะไรให้ฉันช่วยดูเพิ่มไหมคะ
ใช่ไหมอ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูก่อนนะ
Messenger มีการแจ้ง
Messenger นะ
ไลฟ์
เนี่ย
Messenger TikTok Art Music to Voice
เออตกลงคุณมองเห็นชัวร์ไหมชัวร์ไหม
ใช่ค่ะ ตรงกลางจอ
เดี๋ยว ตกลงคุณเห็นแอปถูกไหม มีแอปอะไรมั่งเออถ้ามีพวกการแจ้งเตือนอะไรหลุดไปขออภัยนะครับเพื่อนๆครับอ่ะ
ฉันเห็นไอคอนแอป Messenger ชัดเจนเลยค่ะ มีข้อความแจ้งเตือน Happy Valentine ด้วยค่ะ
อ๋อ Happy Valentine
นอกจากนี้
ด้วยเหรอ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ มีเมนูอะไรขึ้นมาเป็นข้อความอะไรบ้างครับเมนูนี้
ฉันเห็นเมนู Talkback ขึ้นมาบนหน้าจอค่ะ มีข้อความเขียนว่าเมนู Talkback และมีตัวเลือกต่างๆ เช่น การดำเนินการ อ่านจากรายการ อักษรป้อนเข้าล่าสุด ค้นหาในหน้าจอ ซ่อนหน้าจอ คำสั่งเสียง การตั้งค่า Talkback การตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความ และการตั้งค่าจอแสดงผลอักษรเบรลล์ค่ะ
โอเค
มีอะไรให้ฉัน
ขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวผมล็อกหน้าจอก่อนนะ เออ ก็เท่ากับว่าฟีเจอร์นี้นะครับ จริงๆ ตอนนี้ผมไปสมัครในส่วนของ Gemini แบบ Advanced ไว้อยู่ แล้วก็สามารถใช้งานฟีเจอร์นี้ได้บน Android ก่อน ซึ่งฟีเจอร์นี้ทดลองฟรีก่อน 1 เดือนนะครับสำหรับใครใช้ Gemini Advanced แต่ผมเองก็เดี๋ยวเกือบใกล้ๆหมดจะหมดการใช้ฟรี ผมจะไปยกเลิกนะครับ ซึ่งทาง Google มีการประกาศตั้งแต่อาทิตย์ 2 อาทิตย์ก่อนแล้วว่าฟีเจอร์นี้จะให้คนที่ใช้ Android เนี่ยใช้ฟรี แต่ผมก็ใครผมตอนนี้ผมยังเป็น Advanced อยู่คุณเพื่อนๆลองดูก่อนนะครับว่าของคุณได้ไหม แต่ว่าคงจะในเร็วๆนี้ระบบปฏิบัติการ Android เนี่ยฟีเจอร์นี้คุณเข้าไปใน Gemini แล้วไลฟ์คุยแบบเริ่มไลฟ์สดกับเขาเนี่ยเริ่มไลฟ์กับเขาปุ๊บ ลองดูว่าปัดซ้ายปัดขวามีวิดีโอสตรีมมิ่ง
ใช่เลยค่ะ Google ประกาศ
ใช่ใช่ Google ประกาศใช่ใช่แล้วก็หรือมีฟีเจอร์ Screen Sharing เนี่ยแชร์หน้าจอให้เขาช่วยดูไหม ถ้ามีคุณก็จะใช้ได้ แต่ถ้ายังไม่มีเนี่ย โอ้โห ผมว่าอดใจไว้หรือจะลองใช้ฟรีแบบผม 1 เดือน แต่ว่าต้องระมัดระวังนะ เพราะว่าเดือนหนึ่งเนี่ยไอ้เจ้า Gemini Advanced เนี่ย750 บาท เดี๋ยวหลุดไปเนี่ยโอ้เงิน 750 บาทกินข้าวได้เป็นอาทิตย์เลยนะ โอเค อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ใช้กับ Gemini หรือเป็นฟีเจอร์ที่จะมาเสริมทำให้ใช้เป็นแทนดวงตา เพราะสามารถใช้กล้องหน้าก็ได้ กล้องหลังก็ได้ใครเคยใช้ AI Studio เนี่ยเป็นฟีเจอร์ใกล้เคียงกันแต่มันจะใช้ง่ายขึ้น เพราะเพียงแค่คุณเรียกโอเคหรือ Hey Google แล้วก็ไปปัดซ้ายย้อนมาที่ Open Gemini Live อ่ะครับคุณก็ไลฟ์เข้าไปแล้วก็เลือกเลยว่าคุณอยากจะได้เป็นวิดีโอสตรีมมิ่งใช้กล้องหลังก่อน หรือสวิตช์กลับมาเป็นกล้องหน้าก็ได้ แล้วเดินไปก็ถามไปเดินไปถามไปเดินไปถามไปหรืออยากจะส่องดูนู่นดูนี่คุยกันแบบสดๆกันได้เลย มันยอดไปเลย หรือจะให้ screen sharing เอ้ยติดอยู่หน้าจอนี้ช่วยดูหน่อย แต่ผมว่ามันคงได้ประมาณ70 80 90%นะครับ แต่100%เต็มผมยังไม่ confirm ไม่ confirm ไปละอันนี้เออใช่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 
ใช่ค่ะ ฟีเจอร์นี้มีประโยชน์มากเลยนะคะ
มีประโยชน์ครับ
โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือในการใช้โทรศัพท์หรืออยากให้เพื่อนๆ
มีประโยชน์ ครับ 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 ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม บริการหมอคอมยินดีให้บริการครับ